โอเคนะครับ ใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะครับในการทำ route นะครับตัว แอปของเรานะครับ ซึ่ง ถ้าเราเขียนนะครับในรูปแบบเดิมที่เราสร้างเป็น first time ของเราเนี่ยก็คือครั้งแรกของเราเนี่ยเราจะใช้ app.use นะครับแล้วก็มี middleware ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการ route ในไฟล์อื่น อย่างเช่นเราต้องการสร้าง resource หลายๆ resource อย่างเช่น slash product slash user อย่างนี้นะครับ เราก็จำเป็นเราต้อง route resource เนี่ยไปตาม ที่ client เรียกมานะครับ นี้เราก็เลยจะวันนี้เราจะมาทำตัว routing กันนะครับ ก็ วิธีการนะครับก็ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับโฟลเดอร์นะครับชื่อว่า route นะครับ ในโฟลเดอร์ route นี้นะครับ เราก็จะสร้าง ไฟล์นะครับข้างในนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นไฟล์ product นะครับ นะครับ .js นะครับ ในไฟล์นี้นะครับเราก็จะทำการนะครับเรียก library เหมือนกันนะครับ ตัว express นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัว express ที่เราใช้เนี่ย ใน route เนี่ยเราจะใช้ตัว router นะครับ ก็ให้เรียกนะครับ express นะครับ dot router นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว แล้วตัวแพ็กเกจนะครับที่อยู่ใน express นะครับตัว router นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกำหนดตัว router ของเราเนี่ย ให้นะครับ forward resource ไปตามที่เรากำหนดนะครับ อย่างเช่น เราต้องการให้ get นะครับ product นะครับ เราก็สามารถใส่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะ get product เข้ามาให้เรานะครับ เช่น get product หรือว่าเป็น slash product นะครับ นะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถนะครับใส่ตัว middleware หรือว่าตัว service ของเราเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ นะทีนี้เวลาเราเรียกนะครับ เราเรียกยังไงนะครับ เราก็กลับมาที่ตัวแอปของเรานะไฟล์แอปของเรานะครับ ตัวแอปตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะเรียกเป็น แทนที่เราจะเขียนเป็นตัว service ของเราไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ทำการ forward ให้เข้าไปใน route ของเรานะครับ วิธีการก็คือเราก็ต้องไป เรียกตัว route ของเราก่อน นะครับ แล้วก็กำหนด ทีนี้ผมกำหนดเป็น route นะครับ ก็ตั้งตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น product นะครับ เราสร้างว่า product นะครับ เท่ากับก็ ให้เรียกนะครับ ผ่านไปยังตัว อันนี้เราอยู่ในแอปใช่ไหมครับ แอปเราก็สามารถเข้าไปใน route ได้เลยนะครับ แล้วก็ product นะครับ อันนี้ก็เราก็ทำการเรียกตัว route product ของเรานะครับ แล้วก็ตรง app.use ตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะใส่เป็นตัว service เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เราจะใส่เป็นนะครับ ผมขยับนิดนึง เราจะใส่เป็นตัว route ของเราแทนนะครับ เราก็กำหนดว่าจะให้ route อย่างไรนะครับ อย่างเช่นผม slash product เรามาที่ไหนครับ เราไปที่ product เท่านี้นะครับ เวลาที่มีนะครับ การ request มาที่ product นะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ตัว route แล้วก็ไปที่ตัว product ของเรานะครับ ทีนี้มาดูในไฟล์ product ของเราต่อนะครับ ไฟล์ product ของเรานะครับ ในตัวไฟล์ product เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่ slash product อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่แบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นการเรียก product slash แล้วก็ product อีกรอบหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในเราควรจะการเรียก resource เราควรจะเป็น slash product อย่างเดียว เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยมันอาจจะเป็น blank แบบนี้นะครับ ก็คือเมื่อมีมาที่ slash product มันก็จะวิ่งมาที่ router ตัวนี้ของเราเลยนะครับ นี้เราก็ลองให้ res dot status นะครับ json นะครับ hello get product แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถสร้างตัวไฟล์ route ของเราได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมครับ เราต้อง export ตัวโมดูลของเราออกไปก่อนนะครับ อันนี้เราก็ต้อง export โมดูลที่ว่าอะไรครับ router นะครับ อันนี้เราก็จะทำการ route ตัว product ของเราออกไปหาที่ที่เรียกใช้แล้วนะครับ ณ ที่นี้เราเรียกใช้ที่แอปนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ลองทดสอบนะครับ ก็มาที่ node server นะครับ ถ้ารันถูกต้องก็จะผ่านนะครับ เรากลับมาที่ตรงนี้ จะเห็นว่า get ธรรมดาหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราเอาออกไปแล้วเราก็ต้อง slash product นะครับ อ่า มันก็จะวิ่งมาที่ get product ของเรานะครับ แบบนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำ tool อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการทำ RESTful หรือว่าเป็นเครื่องมือที่เราใช้นะครับในการใช้ก็คือผมจะใช้เป็น Postman นะครับ Postman เนี่ยเป็นเครื่องมือเอาไว้ test ตัว เอ พี ไอ ของเรานะครับนะครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดมาได้นะครับ ไปสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้นะครับ หน้าตาของโปรแกรมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ เราสามารถสร้างเป็น request ของเราเองได้นะครับ นี่ผมลองสร้างนะครับ ก็จะคล้ายๆเราทดสอบบนเบราว์เซอร์นะครับ แต่ว่าเราจะสามารถกำหนดพวก header ข้อมูล body ข้อมูลต่างๆ ในการส่งไปได้นะครับ อันนี้ผมลอง เมื่อกี้เรายังไม่ได้กำหนดให้ส่งอะไรเราส่ง send ไปปุ๊บ ก็จะ return get product ออกมาให้เรานะมันจะบอกนี่เลย status เป็นอะไรนะครับ time ที่ส่งเป็นเท่าไหร่ size ของแพ็กเกจมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ โอเค เรากลับมาที่ตัวโค้ดของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ method การเอ่อเรียกผ่าน route นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ advance เพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้ที่เราเรียกเนี่ย เราเรียกผ่าน method get นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทำ method ที่เป็น method อื่นนะครับ ก็คือ method post นั่นเองนะครับ ทีนี้อ่าอันนี้เราก็สร้างเหมือนเดิมนะครับ เป็นเป็นแปรนะครับสองร้อย post product โอเค อันนี้เราก็ต้องเป็น method post นะครับ ทีนี้ในการใช้ method post เนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องดึงนะครับ ข้อมูลที่ส่งผ่าน body นะครับ method get post ต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเป็น method get เนี่ย เราจะสามารถส่งข้อมูลผ่าน ยู อาร์ แอล ได้นะครับ อย่างเช่น เรากำหนด ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง เราก็ส่งผ่าน ยู อาร์ แอล ไปได้เลย แต่ method post เนี่ย มันจะไม่เห็นใน ยู อาร์ แอล นะครับ เราจะต้องส่งผ่านตัว body นะครับ ตัว body เข้าไปนะครับ ก็จะส่งได้หลายแบบนะครับ เป็น form data นะครับ เป็น format อื่นๆ หรือว่าเป็น raw data นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองส่งแบบ raw data ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นได้รับความนิยมในการส่งข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ก็มาที่ตัวโค้ดของเราต่อนะครับ ทีนี้ตัว ข้อมูลนะครับที่ที่จะใช้สำหรับ ทำ ส่ง body เนี่ยเราบางทีเราอาจจะ ส่งแบบ JSON นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือตัวแพ็กเกจ library ตัวหนึ่งช่วยนะครับ ชื่อว่า body parser นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ช่วยให้เรานะครับ parse หรือว่า แปลงนะครับ ตัวข้อมูลที่ส่งมาจาก client เนี่ย ให้สามารถเรียกใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ body parser ครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้อง npm install ที่ npm install นะครับขีดขีด save นะครับ parser เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเข้าไปดูที่ package.json ก็จะมี library ถูกเพิ่มเข้ามาใน package.json นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเรียกใช้ ตัว body parser นะครับ เราก็จะเรียกไว้ที่ ที่ หน้าแอปของเราเลยนะครับ body parser นะครับ ก็จะเรียก library ของเราเข้ามานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ตัว body parser ของเราแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะต้องมากำหนดนะครับให้แอปของเราเนี่ย ใช้ ตัว แพ็กเกจ หรือว่า library ที่เราติดตั้งไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ นะครับ ตัว ยู อาร์ แอล encode นะครับ ก็จะใช้ ตัว library นี้นะครับ กับทุก ยู อาร์ แอล ที่เข้ามานะครับ มันก็จะมีตัว extend นะครับ extend extend นี้ก็มันเป็นตัว optional นะครับ แล้วก็กำหนดเป็น false ไปนะครับ ทีนี้ตัว body parser นะครับ เราจะ ใช้ในรูปแบบไหนนะครับ เราก็กำหนดให้เป็น JSON นะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็น JSON เป็นหลัก นะครับ ท่านี้นะครับเราก็จะสามารถกำหนดให้ body parser ของเราเนี่ย สามารถ รับตัวแปรนะครับ ออกมาเป็น JSON parse ออกมาเป็น JSON ให้เราได้นะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัว product ของเรานะครับ เราก็ จะทำการนะครับดึงข้อมูลนะครับ อาจจะกำหนดเป็นตัวแปรนะครับ request data เท่ากับ request body นะครับ แล้วเราก็อาจจะส่งเป็น body กลับไปด้วยนะครับ นะครับ อันนี้นะครับใน post นะครับ เราก็จะ get ตัว data ที่เข้ามานะครับ เก็บไว้ใน request data แล้วก็ส่งออกไปด้วยนะครับ ทีนี้เราลองลองดูกันนะครับ แล้วก็รันตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราไว้ก่อนนะครับ กลับมาที่ตัว Postman นะครับ เราก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น method post นะครับ localhost port สามพัน นะครับ ใช้ ยู อาร์ แอล เดียวกันนะครับ แต่เปลี่ยน method เป็น post นะครับ แล้วเราก็ทีนี้เราจะ pass ตัว body เข้าไปใน raw data ด้วยนะครับ อ่า อันนี้เรากำหนดเป็น JSON นะครับ request data set request product นะครับกำหนดเป็น JSON type เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดลองกดส่งดูนะครับ อ่า อันนี้มันก็จะเข้ามาที่ post นะครับ ไปต่อ post แล้วลอง get นะครับ มันก็จะส่ง get กลับมานะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเรียกคนละเข้าไปคนละ method กันนะครับ กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ เมื่อมี get นะครับ มันจะ route มาที่ router dot get นะครับ เมื่อ method post มันก็จะ route มาที่ router dot post นะครับ มันก็จะแยกกันนะครับ การทำงานก็จะสามารถแยกกันได้แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับ ในการรันเซิร์ฟเวอร์เนี่ย จะสังเกตว่าถ้าเรายกตัวอย่างเช่นนะครับ อ่ะ ผมรัน node server ทิ้งไว้ ผมลองส่งข้อมูลดู โอเค อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ผมจะต้องการเปลี่ยนนะครับ หรือว่าต้องการเพิ่มนะครับ ข้อมูลเข้าไปอย่างเช่น ผมทำการเพิ่ม get product อ่า one นะครับ slash one เข้ามา get product one เข้ามา ผมเซฟนะครับ แล้วผมกลับมาที่ตัว postman นะครับ product ผมสร้างอีก resource หนึ่งชื่อว่า one นะครับ ผมลองกดส่งดูปุ๊บ ปรากฏว่านะครับ มันไม่มี resource นี้อยู่ ไม่มี ยู อาร์ แอล นี้อยู่นะครับ เพราะว่านะครับตัว node เนี่ย มันจำเป็นจะต้อง restart เอง manual นะครับ ผมต้องมา restart อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปใหม่ อ่ะ อันนี้มาแล้ว แสดงว่าเมื่อที่เราเซฟนะครับ ก่อนที่เราจะรันเนี่ย เมื่อเรารันก่อนเซฟนะครับ มาที่เซฟเนี่ย มันจะไม่ได้rerun ให้เรานะครับ มันก็เลยมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เราสามารถใช้ได้ก็คือ nodemon นะครับ nodemon นี่เป็นเครื่องมือในการรันตัว service ให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ npm install ขีดขีด save เหมือนเดิมนะครับ nodemon ก็ติดตั้งสักครู่นะครับ โอเค เมื่อเรา install nodemon เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูที่แพ็กเกจนะครับ มันก็จะมี nodemon ขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ตัว package.json ตรงนี้นะครับ เราก็จะเพิ่มนะครับ ตัวสคริปต์เข้าไปนะครับ ตัวสคริปต์ตรงนี้นะครับ สคริปต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับ ตัว start เข้าไปด้วยนะครับ start ตรงนี้ให้เราใช้เป็นนะครับ node nodemon นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ save นะครับ เพิ่มตรงสคริปต์นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบ JSON นะครับ ต้องระวัง double quote แล้วก็ใช้เครื่องหมายให้ถูกนะครับ แล้วเราก็วิธีการรันนะครับ เราก็จะสามารถรันผ่าน npm start ได้นะครับนะเมื่อ npm start นะครับ มันก็จะเซฟให้ สมมติผมเพิ่ม อ่ะผมลองก่อนนะครับ นี่ผมเรียก one ครับ สมมติผมเพิ่ม slash two ขึ้นมานะครับ ผมเซฟ เซฟนะครับ มันจะ restart ให้เราเองนะครับ เราลองมาเพิ่มเป็น two อ่า อันนี้มันก็จะ restart ให้เราอัตโนมัตินะวันนี้ก็เป็นข้อดีของ nodemon นะครับ โอเค อันนี้ก็จะน่าจะเป็น basic การทำ route นะครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆนะครับ advance ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามีนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ ไฟล์แอป แล้วก็มี route นะครับ ในการเรียนรู้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเพิ่มเติมนะครับ ในการใช้ตัว Node ในการสร้าง RESTful เอ พี ไอ ใน part ต่อๆไปนะครับ